สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้มาทำเมนูอาหารว่างนะคะ เหมาะสำหรับทานเล่นในช่วงบ่ายๆ นั่นก็คือเกี๊ยวทอดทรงเครื่องค่ะ เกี๊ยวทอดทรงเครื่องก็ไว้จิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานนะคะ หรือน้ำจิ้มเผ็ดก็ได้นะคะ ซึ่งน้ำจิ้มนี่แม่ก็ทำเอง แล้วจะเคี่ยวนะคะ เหนียวๆไว้ทานกับเกี๊ยวน่าทานมากเลยค่ะ โดยที่เราไม่ใส่แปะแซเลย จะเคี่ยวน้ำตาลกับพริกนะคะ กับเกลือผสมกัน เรามาดูวัตถุดิบของเรานะคะ เกี๊ยวซ่าของเราไส้นะคะ ก็จะมีหมูสับค่ะ แล้วก็พิเศษแม่ก็ใส่เห็ดหอมสับด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแครอทสับ มีต้นหอมหั่นฝอยนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับ มีแผ่นเกี๊ยวนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาลซีอิ๊ว แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขณะที่เรากำลังลงมือทำเราตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนๆ ให้น้ำมันอุ่นๆได้เลยนะคะ แล้วก็แผ่นเกี๊ยวนะคะ ที่ขาดไม่ได้จะมีแผ่นเกี๊ยวด้วย เราลงมามือทำกันเลยค่ะ แม่ก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูของเราสับแล้วก็แช่เย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ เข้าห้องฟรีซแต่ไม่ต้องแข็งถึงกับแข็งแต่ให้ใส่ห้องฟรีซเพื่อหมูเขาจะได้เพิ่มความเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ เห็ดหอมสับค่ะ เห็ดหอมสับ แครอทค่ะ แครอทสับนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ต้นหอมค่ะ หั่นฝอยละเอียดเลยนะคะ แม่ก็ใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนชาค่ะ เกลือปลายช้อนนะคะ ไม่ถึงครึ่งช้อน แล้วก็มีน้ำมันงาเพิ่มความหอม 4-5 หยดค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีของเราโขลกรวมกัน วันนี้แม่ใช้พริกไทยดำค่ะ ตอนนี้เรามาปรุงรสนะคะ เราใส่ น้ำมันหอยไปประมาณ1ช้อนค่ะ1ช้อนโต๊ะไม่ต้องเยอะ แล้วก็ซีอิ๊ว ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ให้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จะใช้มือก็ได้นะคะเอาที่เราสะดวกแต่แม่ขอใช้ช้อน คนกดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดี ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ จะได้สัมผัสถึงความเหนียวนุ่มของหมูค่ะ เครื่องของเราเข้ากันแล้วนะคะ เราคนต่อไปนิดนึง สักประมาณ ไม่ถึงนาทีค่ะ คลุกเคล้าเพื่อให้ หมูกับเครื่องเข้ากัน หมูสับเนี่ยเราจะไม่ใช้หมูล้วนๆนะคะ เราจะให้หมูติดมันเพื่อความอร่อยแล้วก็ความนุ่มของหมูนะคะ เคล็ดลับสำคัญก็คือหลังจากที่เราสับหมูเสร็จเราก็นำเข้าตู้เย็นแช่ฟรีซเลยนะคะ สักประมาณ5นาทีไม่ต้องมาก ไม่ต้องนาน เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้หมูอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาห่อแผ่นเกี๊ยวกันเลย การห่อแผ่นเกี๊ยวนะคะ ก็ไม่ยุ่งยาก ตักหมู1ช้อนนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ใส่ รูปด้วยน้ำนะคะ ทางที่เขามีแป้งนะคะ เอาขึ้นข้างบน ตอนนี้ก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ให้กระทะเขาอุ่นๆ แล้วก็จับมาประกบบีบนิดหน่อยค่ะ บีบมุม เพื่อเวลาที่เราทอดไม่ให้เกี๊ยวเขาหลุด ไม่ให้ไส้ข้างในเขาหลุดนะคะ แล้วก็เก็บ พับไว้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แผ่นที่มี ฝั่งที่มีแป้งเยอะๆค่ะ ใส่ไป1ช้อนชา เครื่องของเราจะแน่นๆนะคะ แต่เวลาเราไปทานที่ร้านเนี่ย เราซื้อเนี่ยจะไส้นิดเดียว บางทีเขาก็ใช้ไก่มั่ง หรือใช้มันแก้วนะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ กดตรงนี้ให้แน่นเลยค่ะ พักไว้ ขออีก1ตัวค่ะ เพื่อรอน้ำมัน น้ำจิ้มของเราจะเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ ที่ซื้อมาง่ายๆ แต่ของแม่จะทำเอง น้ำจิ้มของแม่น้ำจิ้มหวานเผ็ด จะเผ็ดนิดนึงใส่น้ำตาลโตนดไปเคี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่มะขาม เป็นซอสมะขามเลยค่ะ จิ้มซอสมะขาม ใส่พริกนิดนึงแล้วก็เคี่ยวจนข้าวหนืดนะคะ ได้แล้วค่ะ เราจะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปทอดเลยค่ะ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึง แผ่นเกี๊ยวที่เราได้นะคะ ห่อเสร็จนะคะ เราก็นำลงทอดเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟ ปานกลาง เพราะว่าเราจะแผ่นเกี๊ยวเขา สุกไม่ยาก ที่เราใช้ไฟปานกลางเพื่อให้ เครื่องที่เราห่อสุกค่ะ ไม่งั้นข้างแผ่นเกี๊ยวไหม้แต่เครื่องข้างในก็ยังไม่สุกนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ขณะที่ทอดนะคะ น้ำซอสมะขามของเรานะคะ เนี่ยแม่ทำจากน้ำซอสน้ำตาลกับมะขามเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เราก็นำมาจิ้มกับแผ่นเกี๊ยวอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นน้ำจิ้มหวานซีอิ๊วค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เวลาทอดใช้เวลา ไม่นานค่ะ เพราะแผ่นเกี๊ยวเขาจะสุกไว ทอดให้กรอบเหลืองทองเลยนะคะ สวยงามค่ะ แล้วนำจัดเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มซอสมะขามนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซอสซีอิ๊วหวานนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เทปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์ จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไร วันนี้ขอไปทานอาหารว่างกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ